ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ เฮ้ย คือน้ำมันเสน่ห์ขายดีมาก ตอนนี้ก็คือแบบว่า ยังไม่มีตัวอย่างนะคะ ก็อันนี้ประกาศเลยก่อน ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์มา แล้วก็เดี๋ยวให้แอดมินหาเราปลุกเสกให้เนาะ คือแบบขายดีมากนะคะ เพราะว่ามีที่นี่ที่เดียวแล้ว วันนี้มีคำถามที่มันเกิดขึ้นมาก็คือเหมือนแบบมีคนมาถามบี้ว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติน้ำมันเสน่ห์เนี่ยจะได้ผลเร็วหรือได้ผลช้าหรือได้ผลเมื่อไหร่อะไรเงี้ย บี้บอกเลยว่ามันไม่ใช่ของแบบมนต์ดำหรือของเทาที่ อะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวแบบ ได้ทำปุ๊บเห็นผลเลยอะมันมีความเหมือนแบบมันน่ากลัวทุกคน แล้วก็อันเนี้ยมันต้องขึ้นอยู่กับมันเป็นแค่ตัวเสริมอะค่ะ เหมือนหินอะไรอย่างเงี้ย เหมือนหินเพนดูลัมที่พี่ขายเงี้ยมันก็คือการเสริมเสน่ห์ใช่ไหม แต่ทางนี้ทางนั้นมัน ต้องมีเรื่องของจิตวิทยาและเรื่องแบบของการกระทำเรื่องของบุญสัมพันธ์หลายๆอย่างอะนะคะ มันเป็นเหมือนกับการที่ทำให้เราอะโชคดีขึ้นเป็นตัวเสริมเฉยๆ แต่ว่ามันต้องขึ้นอยู่กับการกระทำด้วยนะคะ ดังนั้นใช้วิจารณญาณด้วยเนาะ แล้วส่วนสำหรับใครที่ทานโปร1แถม1นะคะ รีบๆมากันเลย คือจะบอกว่า โอ้โห มากันตึมเลยเนาะ พอเวลาปกติไม่มานะคะ อย่าพลาดกันเลยทีเดียว บี้พูดเลย อันเนี้ยลองติดตามไปเรื่อยๆละกันว่าบี้จัดโปรไหม บี้ก็ไม่จัดหรอก เพราะว่าปกติคิวบี้ก็เยอะอยู่แล้วเนาะ ทำไมเราถึงจะต้องจัดให้เหนื่อยนะคะ คือทำมาเพื่อที่แบบโอเควันเกิดเรา แล้วก็อยากจะสร้างกุศล อยากจะจัดนะคะ แบบ เพราะว่าบี้เชื่อว่ามีหลายคนน่ะยังไม่เคยดูดวงกับบี้เลย แล้วก็บางคนอาจจะแบบคุณทรัพย์ ไม่ค่อยพออะไรอย่างเงี้ย คือมันมีนะบางคนน่ะดูเสร็จใช่ไหมรอบนึงแล้วแบบ อาจารย์คะเดี๋ยวขอซื้อเพิ่มอีก เพราะว่า กลัวว่าเดี๋ยวรอบหน้ามาจะแบบว่าไม่มีโปรนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นเหมือนแบบ ทำให้บี้ได้ลูกดวงใหม่เยอะด้วยแหละ ประมาณเนี้ย เพราะว่า คือมันจะทำให้คนเปิดใจกับเรามากขึ้น อย่างที่บอกนะคะ ใครที่มีปัญหารักสามเศร้ากับแฟนเก่านะคะ แป๊บนึงนะคะ สวดมนต์ก่อน ใช่ ก็ให้ทุกคนอะเข้ามาปรึกษาบี้ได้ อันนี้คือสิ่งที่บี้ confirm ก็คือคุณ บี้เป็นคนตรงชัดเจน แล้วก็คุณได้คำตอบ 100% แน่นอนจากที่คุณสงสัยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าทุกบาททุกสตางค์จะเสียดายนะคะ เพราะว่า เราไม่เลี้ยงไข้อยู่แล้วนะคะ จะกลับมาไม่กลับมาแล้วแต่เลย แต่เราจะทำเต็มที่ให้มากที่สุดเนาะ โอเคค่ะ อย่าลืมนะ ใครที่อยากปรึกษาโทรคุยอัดคลิป หรือว่าแบบพิมพ์ถามก็ลองสอบถามแอดมินมาได้นะคะ ใน LINE @barbiechisa บี้ปักหมุดไว้เนาะ มาเริ่มกันนะคะ ส่วน random คลิปนี้ ช่วงยุ่งๆก็จะไม่เห็นหน้ากันเนี่ยแหละ บาร์บี้ขอเป็นเขามาส่องเราไหม แล้วก็เขาส่องแล้วรู้สึกยังไงเนาะ เขามาส่องไหมแล้วก็เขาส่องแล้วเนี่ยรู้สึกยังไง มาค่ะ King of Swords นะคะ เอาจริงๆบี้ว่าเขาอะกับคุณอะเพิ่งเลิกกันไปปะจบกันไปแบบ อกหักอะทำไมเขาถึงรู้สึกอกหักกับคุณอะคุณไปหักอกเขาหรอ เขายังรู้สึกเสียใจกับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้นนะคะไม่แน่ใจว่านานแล้วหรือยังแต่ว่าเขายังเฮิร์ตอยู่เลยอะคุณไปทำอะไรให้เขาเสียใจบอกมาเดี๋ยวนี้บอกมาเสียนี่กระไร มาดูซิมาดูซิ เห็นพลังงานในอดีตอะ8 ดาบอุ๊ย คุณกับเขาไม่ได้คุยกันแล้วความอุ๊ย ความสัมพันธ์มันจบไปแล้วบางคนบอกว่าไม่นะคะอาจารย์ยังคบกันอยู่เลยแต่ว่าดูเหมือนใน energy อะเป็นเหมือนแบบ อาจจะเป็นเพื่อนกันไปแล้วแบบว่า นึกถึงเพลงอะไรรู้ป่ะเพลงอีกแล้ว ใครอยากได้เพลงนะคะเข้าไปดูแบบอัดคลิปได้เลยนะเดี๋ยวพี่จะส่งเพลงให้จุกๆนึกถึงเพลงไอเนี่ยรับไม่ได้เหรอคบไม่ได้คบไม่ได้ของพี่ป้างอะค่ะ คบไม่ได้หมายถึงอะไรหมายถึงว่าแบบ คือเหมือนอารมณ์แบบ ฉันต้องทำยังไงไม่สัญญามันเหมือนอารมณ์แบบเหมือนแบบว่าตอนแรกอะเรากับเขาอะอาจจะเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนเป็นพี่น้องเป็นคนที่แบบ เหมือน ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้อยู่ดีๆก็มาคบเลยเป็นหนุ่มสาวนะแต่ว่า น่าจะเป็นพี่น้องกันเป็นอะไรคือรู้จักกันมานานแล้วอะนะคะน่าจะเป็นความสัมพันธ์นั้นแล้วทีนี้แบบ หรือเป็นเพื่อนกันเงี้ยแล้ววันนึงคือผีผลักไงผลักให้เรากับเขาแบบมาคบกันอะไรเงี้ยแล้วเหมือนตกลงกันไว้ว่า เนี่ยถ้าสมมติว่าเราคบกันแล้วมันเป็นไปไม่ได้อะหมายถึงว่าความสัมพันธ์มันแบบ ไอคนตอนแรกคนเราอ่ะบทอยากจะคบกับใครอ่ะมันก็ฝึกมันก็ตกลงใช่ป่ะล่ะแบบว่าตกลงกันว่าไม่เป็นไรหรอกถ้ามันไม่ work อ่ะเดี๋ยวเดินมาส่งเดี๋ยวก็กลับมาเป็นเพื่อนกันปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่คือทุกคนต้องเข้าใจนะว่าความสัมพันธ์ที่มันล้ำเส้นไปแล้วอ่ะมันก็ยากอ่ะแล้วทีนี้วิมีความรู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ โหพอเลิกกันจริงๆแล้วมันเจ็บอ่ะแล้วคือเขายังเหมือนแบบยังไม่พร้อมอ่ะ คำถามที่ว่าเขาส่องไหมในความรู้สึกบี้นะบี้รู้สึกว่าเขาไม่ส่องเหมือนเขาพยายามที่จะ คือเหมือน ต้องดูก่อนว่าจริงๆเราส่องไหมแต่ว่าตอนนี้คือเห็นถึงความพยายามที่จะ move on แล้วก็ ทุกครั้งเหมือนแบบถ้าเขาไปส่องคุณใช่ไหมแล้วเขาเห็นว่าคุณแบบ มีคนมาจีบคนมากดไลค์กดแชร์หรือว่าแบบ มีนั่นมีนี่อะไรเงี้ยมันทำให้เขาเจ็บปวดอะค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเหมือนแบบ เฮ้ยงั้นฉันแบบไม่รับรู้อะไร เรื่องของคุณดีกว่าอะไรเงี้ยนะโดยส่วนตัวพี่รู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ส่องนะ หรือส่องก็ส่องแบบน้อยมากเพราะว่ามันเป็นพลังงานที่แบบไพ่ฟ้องเลยว่าแบบเขายังเจ็บปวดเรื่องของคุณอยู่เลยอ่ะ แบบเหมือนเขายังอกหักอยู่เลยอ่ะไม่รู้คุณไปหาอกเขาหรอหรือไง เหมือนอารมณ์แบบฉันยังไม่พร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับเธออะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวมาดูนะคะแล้วสรุปเขาส่องเราไหม สรุปมาตรงๆเลย The Moon ดาบ ส่องไหมสรุปมา เขาส่องแต่ก็ เขาส่องอะ แต่เขาไม่แบบมาแสดงออกนะ คือบางทีการส่องอะมันก็อาจจะ มากดไลค์ใช่ป่ะคนเราอะ อาจวิว่าเขาอาจจะเอาเฟซปลอมมาส่องหรือเอา IG ไก่เอาอะไรอย่างเงี้ย account หลุมอะ <laughs> มาส่องมากกว่า เพราะว่าเขา เหมือนแบบเขาไม่อยากแสดงตัวเขาไม่อยากทำให้คุณรู้ว่าเขาอ่อนแอและเขายังแบบ move on จากคุณไม่ได้มันเขาอยากให้ คุณเหมือนแบบไม่รู้ว่าเขาอะยังส่องเหมือนแบบเขาทำตัวเหมือนแบบเขาก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วนั่นนี่นู่นอย่างเงี้ยแต่คือบี้ว่าเขามาส่องอยู่ มันอาจจะไม่ได้บ่อยอะนะคะมันนานๆทีมันชัดเจนมากเลยว่า คุณกับเขาอะเหมือนแบบเลิกกันไปแล้วแล้วทีเนี้ย ไอตอนที่คบกันอะมันอาจจะมีเรื่องอย่างเช่นเขามีแฟนอยู่แล้วหรือตัวคุณอะมีแฟนอยู่แล้วหรือว่ามันเป็นเรื่องของแบบ คุยเผื่อเลือกแบบคุยกับคนนี้ด้วยแล้วก็คุยกับเราด้วยอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของแบบมากกว่า2คนน่ะ ตอนที่เลิกกันไปอะนะคะ แล้วก็นั่นแหละตามนั้นแหละคือเขาก็คงมาส่องแบบอยากเผือกแหละอยากรู้ว่าคุณแบบเริ่มต้นใหม่กับใครแล้วหรือยังหรือว่า ยังไม่มีใครอะไรอย่างเงี้ยยังโสดอยู่หรือเปล่านะคะก็ตามประสาเนาะ แต่ว่าไพ่ก็บอกนะว่าเขาก็ยังส่องอยู่นะ จริงๆเขาเสียดายนะคะ แบบถ้าพูดตรงๆเลยคือเขาน่าจะเฝ้ามองคุณด้วยซ้ำอะเหมือน <laughs> เฝ้าส่องอยู่ตลอดด้วยซ้ำแล้วก็คือ ชัดเจนเลยว่าเขาลืมคุณไม่ได้เหมือนแบบ เหมือนเขามี passion กับคุณอะเวลาที่เรารักใครอะเอาจริงๆไอสิ่งที่เราแบบตัดใจยากอะมันเป็นในเรื่องของแบบ passion ไง passion หมายถึงแบบ ความรู้สึกดึงดูดอะนะคะเขายังคงมองว่าคุณยังดึงดูดกับเขาอะไรอย่างเงี้ยยังมีความแบบมีเสน่ห์ มีความรู้สึกให้อ่ะตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับคุณเนาะแล้วก็ไอความรู้สึกที่มีให้เนี่ยแหละในเวลาที่มันแบบ เราระหว่างเราสองคนมันจบกันไปแล้วค่ะมันเลยทำให้ตัวเขารู้สึกทรมานเพราะว่า คือ มันก็จบกันแล้วอะแล้วก็ขึ้นไพ่เสียดายนะคะ เขาเสียดายคุณแล้วก็ยังไม่ได้ move on จากคุณได้นะคะ ก็คือส่องแต่ทุกครั้งที่ส่องก็จะมีความนึกว่าแบบเสียดายจังเลยวะอะไรอย่างเงี้ยเสียดายว่าถ้าเกิดว่าได้คบกันมันคงจะดีนะอะไรอย่างเงี้ยเสียดายโอกาสนะคะในการที่เลิกลากันไปเนาะ น่าจะเป็น energy ของคนคุยเก่าหรือว่าเป็นแฟนเก่าอะไรอย่างเงี้ยนะอีกแล้วหรอ <laughs> แล้วก็มีรักสามเศร้าอีกโอ้โหตรงคอนเซปต์เนาะคือจะบอกว่าคลิปของบี้เนี่ยถ้าใคร คิดว่าตรงอ่ะก็จะตรงตลอดเลยเพราะว่า เราก็จะเรื่องเดิมๆแต่มันจะเป็นคนละแบบคนละ feeling อะไรอย่างงี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เขาจะทำยังไงถามว่าเขาจะทำไงเขาก็ไม่ได้เหมือนแบบ มาจู่โจมคุณนะ คือเขาก็ไม่ได้แบบมาง้อหรือมาทำ take action อะไรเพราะว่าไม่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ยที่มันจบลงไปอ่ะมันก็ทำให้เขาเจ็บปวดอยู่แล้วคือณตอนนี้มันเป็นเหมือนแผลสดหรือว่ามันเป็น แผลที่มันยังมีความรู้สึกว่ามันยังกรุ่นๆอยู่อ่ะถ้าสมมติว่าจะให้ง้อจะให้ทำอะไรอ่ะ มันก็เดี๋ยวมันจะเจ็บอ่ะเขาก็เลยเหมือนแบบพยายามนิ่งแล้วก็ พยายามคิดที่จะ เหมือนแบบว่าฮีลตัวเองฮีลความรู้สึกของตัวเองเนาะแต่ก็ยังลืมไม่ได้นะยังลืมไม่ได้นะคะยังมีความรู้สึก ให้อยู่นะคะ แต่ว่าเหมือนเขาเลือกที่จะเดินหันหลังมากกว่านะคะก็คือเหมือนแบบ ไปใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบพยายามที่จะไม่ส่องพยายามที่จะไม่มอง พยายามที่จะไม่สนใจ คือไม่ได้แบบมีการแบบมา take action ว่าแบบมาขอคืนดีนะอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็เจ็บอะเขาคิดถึงคุณนะ เขาคิดถึงคุณ แล้วก็เอาออกจากหัวไม่ได้ด้วย คือมันเป็นเหมือนอารมณ์แบบ อันนี้วีพูดแบบเผื่อๆไว้ด้วยนะ แต่วีแบบมั่นใจเลยว่านางอะมีความรู้สึกแบบ เหมือนกับว่า มันคิดถึงแล้วใช่ไหม แล้วทีนี้แบบบางครั้งอะ เขาก็ไม่อยากมาส่งคุณนะ อยากจะแบบหนีไปให้พ้นอยากจะแบบไม่รู้จักไม่สนใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่ทีเนี้ยเหมือนแบบเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้อะแบบพยายามที่จะแบบ เอาคุณออกจากหัวแล้ว แต่ก็ยังทำไม่ได้ ก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบ เอ้ยทำไมแบบ เหมือนอารมณ์แบบ คุณเคยเห็นสตอรี่ใครไหมสมมุติว่าเวลาที่คุณแบบ ชอบใครหรือว่าเวลาที่คุณยังฝังใจอยู่กับใครสักคนนึงอะแล้วคุณไปเห็นสตอรี่เขาอะคือความเป็นสตอรี่อะไม่ว่า Facebook หรือ Instagram หรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบเป็นวงกลมที่มันขึ้นมาใช่ป่ะแล้วทีนี้เหมือนแบบ เราห้ามใจไม่ได้ในการที่จะเข้าไปส่องเขาอะประมาณเนี้ยคือคนคนนี้ก็เป็นเหมือนกัน คือพอเขากดไปเห็นในมาส่องในเฟซคุณหรือว่าใน IG คุณใช่ไหมแล้วมันขึ้นเป็นวงกลมที่มันเป็นสตอรี่อะ คือเขาก็แบบเฮ้ย อยากเผือกอะแบบสุดท้ายก็ต้องเอา account หลุมอะมาส่องอยู่ดีอะไรประมาณเนี้ยทางที่ถามว่าแบบอยากส่องไหมไม่อยากส่องแต่พอเห็นที่มันพอยิ่งเข้าใจคำว่ายิ่งสตอรี่ไหมมันก็จะยิ่งมีความแบบเขาโพสอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย พี่เชื่อว่าหลายๆคนเป็นที่แบบพยายามที่จะแบบไม่ไปส่องอะแต่ก็ยังมีความรู้สึกแบบลึกๆก็อยากรู้อะว่าเขาโพสอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่า IG อะมันเห็นใช่ป่ะว่าใครมาส่องแต่ถ้าสมมติว่าไม่อยากให้รู้ก็ เอาแอคหลุมมาส่องอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้เนาะแต่พี่รู้สึกว่าเขาอาจจะแบบลดการแบบกดหัวใจกดไลค์อะไรอย่างเงี้ยลงนะคะแบบที่จะแสดงตัวว่าฉันยังรักเธอหมดทั้งหัวใจและฉันนั้นยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนไปไหน เอ้ยนึกถึงเพลงนี้เลยชื่อเพลงว่าตั้งใจของพี่เอจิรากรนะคะ แม้ต้องมองเห็นเธอจับมือของใครแต่ฉันก็จะไม่โกรธโอ้ยมันตรงมากเลยอ่ะทุกคนลองไปฟังดูนะ ชื่อเพลงว่าตั้งใจพระเอก MV หล่อมากพี่หน่อง หล่อมากจริงๆ <laughs> ผู้ชายบอก กูไม่อยากดูพระเอก MV นางเอกก็สวยเราไปดูนะคะตรงมากๆเลย คือเหมือนเขายังรู้สึกแบบรู้สึกเหมือนกับคุณเหมือนเดิมอะถึงแม้ว่ามันอาจจะจบกันไปหรือจบกันไม่สวยหรือใครเป็นคนทำเนี่ยอย่างเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายอ่ะเขายังรู้สึกกับคุณเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบทสรุปนะคะความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงต่อ เขาก็มาส่อง <laughs> เขาก็มาส่องคุณกับเขาทะเลาะกันมาเนี่ย โอ้ยเสียดายใช่ปะ แต่ว่ามันเป็นรักสามเศร้าไงก็คือแบบบางคนอาจจะมีแฟนไปแล้วปะ เสียดายที่แบบมีครอบครัวแล้ว แต่พี่ยังยืนยันอยู่เลยนะว่าแบบ คุณยังมีแบบ มีผลต่อหัวใจของเขาอะมีกฎแรงดึงดูดมีความแบบมี passion มีแบบอย่างนั้นกับเขาอะพี่รู้สึกว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยมันจบกันเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันมีคนอะที่โกหกแล้วก็แบบอาจจะคุยถ้าเกิดเป็นคนโสดสนิทก็คือคุยซ้อนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าแบบมีแฟนอยู่แล้วก็โกหกอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันจบกันไม่ค่อยดีอะเนาะแล้วก็ ถามว่าความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไง ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นคนทำมากกว่านะคะสมมุติว่าถ้าตัวเขาเป็นคนโกหกคุณอะ ตัวเขาเป็นคนที่แบบ มีแฟนอยู่แล้วแล้วก็มาหลอกคุณอะไรอย่างเงี้ย บี้คิดว่า เขาน่าจะโดนเวรกรรมโดยการที่เขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้แล้วก็ยังรู้สึกแบบเสียดายอยู่ไงว่าแบบเฮ้ย ฉันไม่น่าทำเลยอ่ะไม่น่าทำให้คุณเสียใจเลยแบบ ถ้าสมมุติว่าเราได้เป็นแฟนกันอ่ะ มันก็คงจะดีเนาะอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนมองคุณด้วยความเสียดายอ่ะ ถ้าสมมุติเขาเป็นคนทำนะแล้วก็เสียใจที่ได้ทำลงไป ทุกอย่างนะคะที่ทำให้คุณเสียใจอะไรประมาณนี้เนาะ เมื่อกี้เพลงมันออกมาแล้วอะ อ๋อเพลงนี้เพลง <laughs> อันนี้คือความคิดของเขานะถ้าเขาเป็นคนทำกับคุณอะถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่า คือเขารู้สึกว่าแบบ คุณจะแบบจะสาปเขาไหมชื่อเพลงว่าถ้าเราได้เจอกันอีกของ Tilly Birds นะคะ คุณจะแบบว่า คุณจะ ตั้งดาบใส่เขาแบบนี้ไหมอ่ะเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันคงแบบเป็นอะไรที่ร้ายแรงคุณคงแบบเกลียดขี้หน้าเขาไปแล้วแหละอะไรประมาณนี้เหมือนไม่ว่าเขาเหมือนแบบเป็นคนที่แบบ เตรียมตัวไม่ค่อยกล้าทักไม่ค่อยกล้าอะไรกับคุณเลยอ่ะ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนทำให้คุณเสียใจอ่ะ มีความรู้สึกว่าเขาเสียดายคุณมากๆมาส่องด้วยความเสียดายอ่ะเข้าใจป่ะประมาณเนี้ยแบบไม่น่าเลยแบบไม่น่าทำแบบนั้นเลยไม่น่าไปเลือกคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูลัคนาราศีอะไรนะคะที่มีเกณฑ์ พิจิกค่ะ มังกร ธนู มีน สิงห์พิจิกธนูมังกรมีนสิงห์ The Romantic Angel นางฟ้ามีอะไรอยากจะบอกคะ Stay optimistic about your love life. Flirt. Worth waiting for. Playfulness. Love yourself first. แล้วก็ใบสุดท้าย Keep an open mind. สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำไม่รู้สึกว่า อยากให้คุณอะใช้ชีวิตแบบ ไม่ต้องพะวง ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะมองเราไม่ดีอะค่ะ แล้วก็พยายามสร้าง image หรือว่าสร้างภาพในเชิงว่าคุณน่ะรักตัวเอง คุณอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วนะคะ ทำตัวให้ดูแบบดู flirt ดูน่าจีบ ดูแบบ ดูเป็นคนที่เสน่ห์แบบ ในที่นี้รู้สึกว่าเหมือนเป็นคนที่มีเสน่ห์อะไรเงี้ย คือไม่ต้องกลัวหรอกว่าคนคนนี้จะไม่รักคุณ อันนี้สิ่งที่ไพ่บอกก็คือเขาอะรักคุณอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยคุณอะต้องเพิ่มแรงดึงดูด หรือว่าเพิ่มเสน่ห์ให้ตัวเขาไอ้แบบ จะว่าแก้แค้นก็ได้นะ ให้เขายิ่งรู้สึกเสียดายเราอะไรประมาณเนี้ย นี่คือสิ่งที่ไพ่บอกเนาะ แต่บางคนน่ะมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงแรกๆที่เลิกกันน่ะบางที จิตใต้สำนึกของคนเรามันยังไม่ทำงานอะไรแบบนี้ต่อมจิตใต้สำนึกของคนเรามันทำงานต่างกัน บางคนแบบเร็ว บางคนช้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องให้เวลากับมันนิดนึงเนาะ แต่ว่ามี่รู้สึกว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณแน่นอนหลังจากที่เลิกกันไปเนาะ ก็พยายามทำตัวให้สดใสร่าเริง ดูน่าจีบน่าเข้าหาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมาดูข้อความที่เขาอยากบอกเราหรือเราอยากบอกกับเขานะคะ อยากให้เธอบอกว่ายังรักกันเหมือนเคย ฉันไม่เคยลืมวันนั้น ซึ่งมันเป็นวันไหนนะ ขอบคุณที่ทำให้ฝันของฉันเป็นจริง ทรมานจากความเหินห่างและเย็นชา นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่ได้คุยกันดีๆ แล้วใบสุดท้าย ฉันอยากให้เรื่องของเราเป็นจริง อ่ะ มอบอีกเพลงหนึ่งนะคะ ให้กับ ชาวแรนดอมเลย อันนี้เป็นของชาวแรนดอมนะคะ ก่อนหน้านี้เป็นของคนคนนั้น มารักทำไมตอนนี้ ตอนที่จะเสียฉันไป โอ้ยคนความรู้สึกช้าเนาะ ก็ตามนั้นนะคะทุกคน ปล่อยไป ปล่อยให้เขาเสียดายเรา ทำตัวให้มีค่าให้เสียดายแบบดิ้นตายไปเลยนะคะ <laughs> ประมาณนี้เนาะ โอเค ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ ถ้าอยากให้คลิปนี้เป็นของเราก็ขอให้เขาเสียดายเราคอมเมนต์มาได้เลย หรือขอให้คลิปนี้เป็นของเรา ใครสนใจหินเพนดูลัมนะคะ คือเดี๋ยวมีสีใหม่เข้ามาแล้วอะทุกคนจะช่วย มันจะมีเรื่องของสุขภาพด้วย เรื่องของการงานการเงินจะเป็นอีกสีหนึ่ง เรื่องของความรักจะเป็นสีชมพู เรื่องการนอนไม่หลับจะเป็นสีม่วง เรื่องการฝึกสมาธิ กำจัดสิ่ง ที่ไม่ดีหรือใครเป็นหมอดูสีขาว หรือว่าตอนนี้มีนำเข้ามา2สีนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับกำจัดเรื่องของความเศร้านะคะ จะเป็นสี ขาวดำเนี่ยแหละสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ เกี่ยวกับโรคภัยหรือสุขภาพก็มีนะคะ ใครสนใจลองสอบถามแอดมินมาเนาะว่ามีสีอะไรบ้างนะคะ ที่เหมาะกับตัวคุณเนาะ และอยากบูชา แล้วก็จะสอนแขว่งเพนดูลัมด้วยนะคะ เป็นหินแท้จากเบลเยียม 100% ที่อื่นก็คือแบบไม่รู้เราไม่ได้สนใจคนอื่นอยู่แล้วอะ <laughs> แล้วก็มีสอนอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ แล้วก็ปลุกเสกด้วย อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด รับรองเอาไปนี่คือแขว่งแน่นอน แล้วก็ นะ ประมาณนี้ ส่วนโปร1แถม1นะคะ รีบๆมาเลยนะ เดี๋ยวจะปิดแล้วนะคะ มีก็บอก ไม่มีก็ไม่บอกนะคะ แล้วแต่บุญสัมพันธ์ของเราเลย หรือบางคนยังไม่มีเรื่องก็ซื้อเก็บไว้ได้นะคะ เดี๋ยวจะเสียดายเอา แล้วไว้เจอกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ